อร่อยไหมลูก ได้สัตว์เลี้ยงไหมจ้ะ แมวป่ามาอยู่นำหนูอร่อยไหมลูก You want more? เอาอีกไหมลูก เอาไหม หนู หนูอีกไหมอ่ะหนู หนูอ่ะ เนี่ย หนูอ่ะ มาเอาเลย อ่ะ น่ารัก น่ารักจัง น่ารักจัง มาเร็ว เอาไหมมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเอาไหมลูกอ่ะ You such a good girl, boy. I don't know you are boy or girl, but you're so cute. So cute. น่ารักบ่ฮู้ว่าตัวเถิกตัวแม่เนาะจ้ะ แต่น่ารักมากเลย สัตว์เลี้ยง หมดแล้วลูกหนูอีกไหมหนูหมดแล้วลูก เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาไหมลูกอ่ะ เอาไหม You want more? Yeah? You want more? Yeah? You want more? More? Hey. You so cute. อย่ากัดมือฉันนะอ่ะหนูอ่ะอย่ามันกัดมือ <laughs> กินได้ไหมลูก
Closer. Closer. No food.
Yeah, he eats from my hand.
He did?
Yeah. I give him chicken now. Chicken wings.